เจาะตำนานวัวลานเมืองเพชร
แล้วถ้าแรงเราเนี่ยคือเป็นต้นกำเนิดจากวัวหลาน
เอาวันนี้ไปกันไหมเลย เอาไปไหนกันเรา เนี่ยวันเนี้ยไอ้ดอกชะโอนเข้ามาวันเนี้ย เอาที่ไหนล่ะ หัวหลานหัวหลานมาลาดมาลาด เอาเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวเจอ จนสิ้นหน้าหนาวพวกเราหนุ่มสาวชาวเพชรพื้นนาหลังเกี่ยวข้าวเสร็จ ผู้คนมากมายโอ้โหอื้อหือจุงลูกจุง
ทั่วไปเนี่ยตัวปวกจะต้องขึ้นเดินเนี่ยนะมาดูได้คอกลุงเผือกลุงไม่มีปวกเลยเพราะอะไรเยี่ยวหัวเนี่ยบางทีพอมันเยี่ยวตกแองใช่ไหมก็ตักมาลาดโขนลุ่มเนี่ยแล้วมันจะไม่ขึ้นเขาก็หาว่าคู่ตลกบอกไม่ใช่ตลกฝนตกฟ้าร้องก็ต้องถามถ้าหัวอยู่ในคอกวันทำ3เวลาเลี่ยมทุกวันนะแล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มตั้งแต่ ประวัติการเลี้ยงหัวเอาขนเกี่ยวมาหวางเหลียงไม่มีรถตัดอย่างเงี้ยเขาก็มานวดข้าวเขาก็ไม่รู้ทำอะไรก็เอาหัวมานวดข้าวพอนวดข้าวเสร็จก็หัวไม่รู้ทั้งเฮ้ยเราหัวมาซองกันไหมเขาก็จะดูหัว สืบสมุดเนี่ย
บอกว่ากู
มันอยู่ปลายจมูกนี่
รู้
คนทำนาสมัยก่อนเขาไม่เอาเนี่ยจำตวนลายมันจะมีฟันตรงนี้สองข้างเข้าบ้านไม่เคยทาหวันคุกตำรวจเข้าบ้านลิ้นแดงถ้าว่าหัวสีนี้เป็นไรไม่เป็นไรต้องหัวสีดำ ดำต้องไม่มีด่างเลยเขาเรียกอะไรอมเพลิง ไม่ดีคนที่ว่าไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยครบร้อยเนี่ยเขาจะเลี้ยงได้จะไม่มีพี่สำคัญต่อเขาฟันที่ดีที่สุดคือฟันตัวเขาปลูกนี่ฟันยอดนอกเนี่ยแต่ที่หายากคือฟันทั้งตัวเขาเรียกดาวเหลืองหัวมีฟันกี่ซี่8ซี่หัวนี่ไม่มีฟันบนมันจะมีฟันในเนี้ยฟันกรามเนี่ยมีทั้งล่างทั้งบนเอาไว้เวลาเกี่ยวหญ้าแล้วก็ขายเอื้องเวลาให้ฟันดู เขาก็จะนับฟันไอ้ตัวนี้กี่ซี่ไม่เอาแล้วไอ้ฟันที่หักประตูผีเนี่ยมันจะมีข้างละ4ซี่ตรงกลางมันจะโวงเนี่ยเขาเรียกประตูผีเขาก็ไม่เอาเดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวมาดูนี่ นักเข้านี่เขาก็ตอนคืนไงคือต่างคนต่างไม่ว่างเนี่ยแล้วถ้าแรงเราเนี่ยคือเป็นต้นกำเนิดจากวัวหลานถ้าเปรียบสมัยก่อนใครมีตะเกียงอย่างนี้ก็เหมือนมีไอโฟนอย่างนี้นี่แค่ทำให้ดูนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันขึ้นไป3 หรือ 4 เมตร แล้วบนตะเกียงเนี่ยมันจะมีไอ้แผงบังนี่อีกให้ฟางออกมาคือว่าแสงจะได้ไม่ขึ้นบนจริงๆแล้วเขาต้องมีลอกชักขึ้นไปเวลาน้ำมันหมดเขาก็เอาลงมาเติมน้ำมันใช่ไหมแล้วก็ชักขึ้นไปมันจะสูงประมาณ 4-5 เมตรนะสูงขึ้นไปนู่นนะแต่ปัจจุบันนี่ใช้อะไรเราชัดเวลาจะตั้งชัดก็ต้องให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อเอาชัดไปทั้งในดีการเล่นจะได้ไปรอดปลอดภัยไง
ไม่ต้องใช้ไม้กระตักทิมแทนไอ้ดอกชะโอนงนเงินทำท่ามนเรียว
ต่อไปนะครับ อันนี้เรียกว่าอ้อมเพชรเอาไว้ประดับตกแต่งบนตัวของวัว ไม่จำเป็นเฉพาะวัวลานเท่านั้น จะเป็นวัวประกวดวัวเทียมเกวียน ที่เราไม่ได้มาแข่งความไวแต่ว่าเรามาโชว์ความสวยงามเนี่ยเขาก็จะประดับนะครับ สิ่งเหล่านี้ไว้บนตัวของวัวนะครับ บางส่วนจะมีที่คาดหน้า ก็คือเป็นเพชรแต่ว่าคาดด้วยบริเวณหน้าผากหรือว่าศีรษะของวัว และก็ยังมีเขารองอีก เขารองก็คือไหมพรมที่ถักมานะครับ ให้พอดีไซส์กับเขาวัวตัวนั้น ใส่ไปที่เขาให้เกิดความสวยงาม ลูกตุ้มตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีสันหลากสี นะทำมาจากไหมพรมวันนี้เราก็เลยจะมาทำพวงกุญแจลูกตุ้มวัวลานกันเพื่อ
สิ้นหนาว
ไว้ให้นักเรียนเนี่ยสามารถต่อยอดนะทำเป็นของตัวเองได้และในอนาคตก็สามารถทำขายเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับก็จะมีไหมพรมลูกปัดเข็มแล้วก็พวงกุญแจนะครับ
ตัวประกาศเรียกเจ้าของวัวให้เตรียมตัววัวลงลาน ไอเด่นไอแดงไอดอกสะเดาข้าวพวงวัวขานวัวในที่ไอไข่หวานวัวนอกรู้กันนั่นดอกชะโอนไอดอกชะโอนโดนโคนเพราะไอไข่หวานแน่เอา50 รอบผ่านไอเจ้าไข่หวานมันยังสบายอยู่เป็นวัวที่ไหนไม่เคยมีใครบอกให้ข้ารู้แต่คนข้างๆที่นั่งอยู่ บอกว่ากูรู้แต่ไม่พูด ไอ้เจ้าไข่หวาน50 รอบผ่านมันยังสบายพี่น้องขอบล้านทั้งหญิงชายไม่ต้องใช้ไม้กระตักทิ่มแทงไอ้ดอกชะโอนงนเงินทำท่ามนเรียวหมดแรงโดนไม้กระตักทิ่มแทงให้มีแรงสู้ไอ้ไข่หวาน